แรกก็มะนาว1 กิโล ต้ม สัก5 นาที เป็นน้ำหัวเชื้อ ตามด้วย N70 หรือ N70 กับเกลืออีกครึ่งกิโล ครึ่งกิโลไหมคะ400 กรัมเนี่ย
เกือบครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลก็เห็นไหมตากรองไม่เอาออกสิ กรองค่ะต้องกรอง แล้วก็เติมน้ำอีก เพราะว่าน้ำหัวเชื้อนี่ไม่พอก็ต้องเติมน้ำอีก ให้ได้ประมาณ 6 ลิตร
ดูยังไงถึงไม่ ดูยังไงถึงไม่พอ
ความหนืด
อ๋อ
มันยังหนืดมากอยู่เราก็เติมน้ำได้อีกนะ เอาออกดิ
เอาเศษออกด้วยเอาเม็ดออกด้วย
โอเค เพราะว่าเรากรองแล้วมันหลุด
เติมน้ำไม่ให้มันหนืดเยอะ
จ้ะ เราก็ดูความหนืดของเขา
ส่วนผสมกี่อย่างนะแค่สามอย่าง
ใช่ มีน้ำมะนาว
มะนาว
มี N70 มีเกลือ
คนไปจนมันเป็นยังไงอะ
คนจนได้ที่ก็มันไม่หนืดจนเกินไปแล้วเราก็พอแล้วก็ทิ้งไว้ ถ้าคืนนี้ก็ต้องพรุ่งนี้ค่อยกรอกใส่ขวด ฟองเขายุบลงไปแล้วก็จะเป็นน้ำใสๆ
อันนี้หลังจากทิ้งไว้1
อืม
คืนนะคะทำเมื่อคืนนี้แล้วก็ทิ้งไว้ เช้าเย็นวันนี้ก็เลยมาเพิ่งจะได้เตรียมใส่ขวด พร้อมที่จะใช้งานต่อไปค่ะ